มาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วนะคะ พายุเข้าเด้อจ้ะลูกเห็บหล่นเด้อค่ะ วันนี้พี่สาก็มาคลิปสั้นๆนะคะ ลูกเห็บหล่น ถ้าทางรถของพี่สาก็จะแย่แล้ว <laughs> โอ้ตายแล้วตายแล้ว ลูกเห็บหล่นลูกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ที่ออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ ควีนแลนด์นะคะ พี่สามาช้อปปิ้งนะคะ ลูกเห็บหล่นลูกใหญ่มาก เพื่อนๆได้ยินเสียงลูกเห็บหล่นไหมคะบนหลังคานะคะ นี่ค่ะ เสียงแบบว่าลูกเห็บหล่นลูกใหญ่มากเลยนะคะ I just take video. <laughs> Yeah, lucky it's my car parked inside there. <laughs> โอ้ ถ้ารถใครไม่มีประกันนะคะ แย่สุดๆแล้วค่ะวันนี้ค่ะ โชคดีที่รถพี่สามีประกันนะคะ แต่รถพี่สาจอดที่มุมนู้นนะคะ มุมนู้นนะคะ ที่มี shed นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่สาอาจจะมาสั้นๆนะคะ เพื่อนๆให้มาดูพายุด้วยกันนะคะวันนี้ก็ ทุกคนอาจจะแย่นะคะ เพราะว่า เจอแบบว่าพายุลูกเห็บหล่นนะคะ ถ้าใครรถจอดข้างนอกนะคะ อาจจะแย่นะคะ ไม่รู้ว่ารถพี่สาจะถูกลูกเห็บหรือเปล่า เพราะว่าเชดมัน ตรงนู้นมันจะสั้นๆนะคะ โอเคค่ะ เวลา เราเข้าไปในช็อปกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่สาต้องขอจบไลฟ์ไว้ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่สาก็จะพามาดูแค่เกิด เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ ลูกเห็บหล่นพายุเข้าเด้อจากพ่อแม่พี่น้องจ๋าที่ออสเตรเลียนะคะ <laughs> พี่สาก็ไม่สามารถกลับบ้านได้ช่วงนี้นะคะ ลูกเห็บหล่นก้อนใหญ่มากเลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย